วันทองเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งคุณจิ๊บสรุปเป็นก้อนๆแบบนี้ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับวันทองที่เป็นละคร on air อยู่ในช่องวันนั้นเป็นบทประพันธ์ที่แต่งขึ้นเป็นเรื่องแต่งที่นำเอาเค้าโครงอ้างอิงหรือดัดแปลงมาจากวรรณคดีไทยเรื่องขุนช้างขุนแผนแล้วขุนช้างขุนแผนล่ะไอตัวโครงเรื่องขุนช้างขุนแผนนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องแต่งขุนช้างขุนแผนนั้นเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะหรือเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากเป็นนิทานเป็นตำนานที่เล่าต่อๆกันมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงน่าจะเกิดขึ้นจริงในแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้ววรรณคดีขุนช้างขุนแผนที่เป็นบทเสภาล่ะนี่อีกก้อนหนึ่งแล้วนะวรรณคดีไทยขุนช้างขุนแผนที่แต่งเป็นบทเสภานั้น เป็นบทประพันธ์ที่แต่งขึ้นในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับโดยนำเอาเค้าโครงมาจากไอ้เจ้าขุนช้างขุนแผนที่เป็นวรรณกรรมมุขปาฐะเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานี่แหละมาประพันธ์เป็นบทร้อยกรองโดยมีกวีหลายท่านไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่2รัชกาลที่3หรือท่านสุนทรภู่แล้วก็กวีหลายท่านครับสรุปแบบนี้เห็นภาพเนาะ
พระพันวษาคือใครใช่สมเด็จพระรามาธิบดีที่2หรือไม่ถ้าใครได้ดูละครวันทองช่องวันนะครับหรือว่าได้อ่านวรรณคดีขุนช้างขุนแผนคุณจะเห็นมีตัวละครหนึ่งก็คือสมเด็จพระพันวษาเอ๊ะคือใครกันล่ะตรงนี้นะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านได้ตีความเอาไว้นะครับว่าในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยตัวสมเด็จพระพันวษาเนี่ยน่าจะเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิในสมัยอยุธยานะครับถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงภาพยนตร์สุริโยไทยที่มีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งแสดงโดยคุณพิสารอัครเสนีที่เปิดหน้าต่างมาเห็นอากาศเป็นอินทนูเป็นดาวหางและหัวใจวายตายคนนั้นแหละครับพระรามาธิบดีที่2ซึ่งกรมดำรงท่านตีความไว้ว่าคือพระพันวษาแต่นอกจากนี้ยังมีนักประวัติศาสตร์นักวิชาการหลายท่านตีความว่าพระพันวษาอาจจะเป็นกษัตริย์พระองค์ใดก็ได้เพราะว่าพันวษานั้นหมายถึงเจ้าชีวิตพันก็คือเลขหลักพันส่วนวษานี่คือชันษาหรือปีนะครับคือพระพันปีนั่นเองพระมหากษัตริย์ที่มีอายุยืนนานเองเป็นพระองค์ไหนก็ได้ ชอบคอมเมนต์นี้จังเลยครับจำไปทำไมประวัติศาสตร์เปลืองทั้งคอร์เทกซ์เปลืองทั้งลิมบิกแม้มีการใช้ศัพท์เฉพาะทางในวงการแพทย์และพยาบาลนะครับซึ่งสองคำนี้ก็น่าจะหมายถึงสมองหรือระบบความจำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจากที่น้องมาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงศรีของครูจิ๊บว่าจะจำไปทำไมเปลืองสมองเปล่าๆครูจิ๊บขออนุญาตอธิบายแบบนี้นะครับว่าศาสตร์แต่ละสาขาวิชาเนี่ยมันมีความสำคัญต่อตัวบุคคลแตกต่างกันออกไปแต่ละคนก็จะศรัทธาในสาขาวิชาที่ตัวเองศึกษาอยู่เหมือนกับตัวน้องเป็นต้นน้องชอบสายวิทย์น้องจึงเรียนสายวิทย์แล้วก็มีการนำเอาศัพท์สายวิทย์มาเผยแพร่ให้ครูจิ๊บและคนอื่นได้รับรู้ด้วยแสดงว่าน้องก็รักในสาขาวิชาของตนเช่นกันครับครูจิ๊บก็รักในสาขาวิชาสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์เพราะว่า แต่ละคนเนี่ยน่าจะมีความชื่นชอบในสาขาวิชาแตกต่างกันออกไปแต่ครูจิ๊บเชื่อมั่นว่าทุกสาขาวิชามีประโยชน์ต่อสังคมหมดครับทั้งแพทย์และพยาบาลเองก็ดีครับมีประโยชน์ต่อสังคมเป็นอย่างมากในขณะเดียวกันวิชาทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ก็มีประโยชน์เช่นกันไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบและดูถูกกันนะครับ จำไปทำอะไรจำไปเพื่ออะไรเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชน ครูจิ๊บขออนุญาตตอบแบบนี้นะครับสืบเนื่องจากคลิปวิดีโอที่ครูจิ๊บอธิบายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้รับความสนใจมีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์มากมายหนึ่งในนั้นก็คือคอมเมนต์นี้นะครับครูจิ๊บเลยขอตอบแบบนี้นะครับว่าช่องของครูจิ๊บเป็นช่องประวัติศาสตร์รู้ไว้แหละดี1นาทีกับครูจิ๊บประวัติศาสตร์ง่ายๆ by ครูจิ๊บครูจิ๊บก็จะเอาข้อมูลเชิงวิชาการนะครับมาเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์เมียนมาลาวกัมพูชาเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีไทยมาเล่าให้กับผู้ติดตามซึ่งครูจิ๊บมองว่าน่าจะยังประโยชน์ให้เกิดกับผู้ติดตามครูจิ๊บที่อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับอาจจะไปใช้เป็นข้อมูลในการศึกษา ใช้เป็นข้อมูลในการเป็นหลักคิดหลักจำไปทำข้อสอบในห้องสอบได้เพราะอย่าลืมว่าอย่างไรก็ดีเด็กๆก็ต้องผ่านการประเมินผลด้วยวิธีการสอบอยู่ดีครับหรือว่าอาจจะเกิดคุณูปการกับคนที่สนใจประวัติศาสตร์หรือคนที่เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อนก็อาจจะเกิดข้อมูลความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าโยงสิครับ <laughs> ขุนช้างทำไมทำมือแบบนี้แม่จ๋าแม่จ๋าทำไมเอามือวนผมแบบนี้ทำไมตาอะไรแบบนี้แล้วทำไมต้องเอาลิ้น แบบนี้ด้วยมีหลายๆคนถามมารวมถึงครูจิ๊บไปเจอคลิปวิดีโอหลายๆคนนะครับวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานากล่าวโดยสรุปครูจิ๊บจะเล่าให้ฟังครับว่าการตีความของทีมงานผู้กำกับรวมถึงพี่ชาคริตเนี่ยเขาตีความว่าขุนช้างเนี่ยออกจะเป็นเด็กพิเศษเล็กน้อยคืออาจจะล้นหน่อยๆขาดนิดๆอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้น acting หรือ character ที่ตีความออกมามันก็จะมีลักษณะบุคลิกที่มันขาดๆเกินๆแล้วบอกได้เลยว่าท่าทางต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการ improvisation หรือเป็นการด้นสดของพี่ชาคริตแล้วปรากฏว่าทีมงานผู้กำกับซื้อครับว่าเอ้ยอย่างเงี้ยละโดนใช่เลย character นี้แปลกไม่เคยมีมาก่อนนะครับปรากฏว่ามันเลยเกิดเป็นภาพจำให้ทุกคนได้พูดถึงก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาครับที่นักแสดงอาจจะตีความตัวละครแล้วสร้าง character ใหม่ๆออกมามันเป็นละครครับ นำอีวันทองไปประหารที่ตะแลงแกงเอ๊ะตะแลงแกงมันคืออะไรหมายความว่าอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรคำว่าตะแลงแกงนั้นคนไทยเราจะคุ้นชินว่าเอ้ยมันน่าจะหมายถึงลานประหารชีวิตนักโทษถ้าเราดูในละครประวัติศาสตร์เรื่องต่างๆนะครับแต่แท้จริงแล้วตะแลงแกงนั้นเป็นคำเขมรที่เรายืมมาใช้จากคำเขมรคำว่าตอแลงแกงถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับตอแลงแกงหรือตะแลงแกงคำเขมรนี้หมายถึง ปราสาทหินที่มีจัตุรมุขสี่ด้านหรือว่าเส้นทางสี่สายที่มาบรรจบกันนะครับเป็นเหมือนสี่แยกไฟแดงไทยเราก็ลืมยืมคำนี้มาใช้นะครับกับความหมายเดียวกันเลยครับก็คือลานคนเมืองนะครับลานจัตุรัสที่มีเส้นทางสี่สายมาบรรจบกันนะครับเป็นลานที่มีคนมาชุมนุมกันเยอะๆของคนในชุมชนใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือการประหารชีวิตนักโทษพอมีการประหารชีวิตนักโทษบ่อยๆเข้าก็บอกไปประหารที่ไหนไปประหารที่ตะแลงแกงแล้วกันตะแลงแกงก็เลยเป็นที่เข้าใจจากนั้นมาว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นลานประหารชีวิตนักโทษแต่แท้จริงแล้วตะแลงแกงหมายถึงเส้นทางสี่สายมาบรรจบกันเหมือนทางสี่แพร่งนั่นเอง
ประหาร7ชั่วโคตรคืออะไรนะครับถ้าใครได้ดูละครวันทองช่องวันก็มีการพูดถึงการประหาร7ชั่วโคตรก็เป็นวิธีการลงโทษที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับจนมาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเป็นวิธีการลงโทษสำหรับนักโทษที่มีคดีอุกฉกรรจ์หรือว่าเป็นกบฏบ้านกบฏเมืองก็จะถูกสั่งประหาร7ชั่วโคตรก็คือวิธีนับ สมมติคุณที่เป็นนักโทษ1และรุ่นที่1โคตร1นะครับแล้วก็นับขึ้นไป3ก็คือพ่อปู่แล้วก็ทวดนับลงไปอีก3ก็คือลูกหลานเหลนรวมคุณจะเป็นอีก1ก็เป็น7โคตรนะครับ อีกหลักฐานหนึ่งก็บอกว่าประหาร7ชั่วโคตรเนี่ยเป็นความหมายรวมๆว่าประหารยกโคตรยกครัวยกทั้งตระกูลล่ะนะรวมไปถึงสมมติกูจิ๊บเป็นนักโทษกูจิ๊บมีเมียเมียก็โดนประหารด้วยลูกหลานเหลนโหลนนับขึ้นไปมีเท่าไหร่ประหารให้หมดเลยอันนี้อีกหลักฐานหนึ่งก็ว่าคือประหารทั้งตระกูลนะครับอีกหลักฐานหนึ่งอย่างที่กูจิ๊บเล่าไปตอนต้นก็คือนับขึ้นไป3รุ่นแล้วนับลงไปอีก3รุ่นประหาร7ชั่วโคตรระวังนะนี่สมัยนี้จะมีใครโดนไหมเนาะนักการเมืองไหม
ทำไมวันทองตายไปแล้วกลายเป็นเปรตนะครับแบบในวรรณคดีก็จะเล่าว่านางวันทองตายไปแล้วกลายเป็นผีเปรตนะครับคือถ้าเป็นสมัยเด็กๆเนี่ยคุณครูก็มักจะเล่าว่าครูภาษาไทยนะครับจะเล่าว่าก็เป็นเพราะนางวันทองสมัยยังสาวเนี่ยไปลักลอบมีอะไรกับขุนแผนตอนที่บวชเป็นสามเณรแก้วก็เลยเป็นบาปเป็นกรรมนะครับตายเลยกลายเป็นเปรตเลยนะครับครูจิ๊บว่าก็อ้างอิงได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพอไปศึกษาเรื่องเปรตสัมภเวสีเนี่ยคนไทยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเปรตว่าเอ้ยตีพ่อตีแม่หรือเป็นคนตนีทีเหนียวแต่ก็ไม่มีข้อไหนที่บอกว่าลักลอบมีอะไรกับพระกับเณรและจะตายกลายเป็นเปรตนะครับเพราะฉะนั้นครูจิ๊บวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะบทละครเขาแต่งเอาไว้ว่าครานั้น จะกล่าวถึงวันทองผู้ต้องโทษพระองค์ทรงโปรดให้เข่นฆ่าพระองค์ก็คือพระพันวษาเมื่อตายไปอาลัยถึงลูกยาเวราพาไปเป็นอสุรกายเวราก็คือเวรกรรมก็พาไปเป็นอสุรกายเพราะว่าตอนตายเนี่ยมีห่วงนะครับลำพึงลำพันถึงลูกมีห่วงลูกก็เลยไม่ไปผุดไปเกิดกลายเป็นเปรตเลยเป็นอสุรกายนะครับตีความว่าเป็นเปรต
แล้วในวรรณคดีความจริงนั้นขุนช้างบ้าจริงไหมถ้าเห็นในละครวันทองช่องวันนะครับจุดจบของขุนช้างเนี่ยเหมือนเป็นบ้าเสียสติเลยแล้วก็รำพึงรำพันถึงนางวันทองอยู่ข้างโกศนางวันทองนะครับซึ่งในความเป็นจริงในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนซึ่งเป็นวรรณกรรมต้นฉบับนะครับหลังจากที่นางวันทองเสียชีวิตเผาศพนางวันทองเรียบร้อยแล้วขุนช้างก็เกิดสำนึกครับบวชให้นางวันทองเป็นเวลา3วันบวชเณรนะครับหลังจากนั้นก็ลาสิกขาบทไปนะครับไปเป็นเศรษฐีเมืองสุพรรณเหมือนเดิมไปค้าขายไปทำหน้าที่สืบทอดธุรกิจของครัวเรือนนั่นก็คือค้าช้างนะครับดูแลกรมช้างนอกต่อไปนะครับแล้วก็หมดบทบาทไปในที่สุดนะครับเมจาเมจา พระวัยวาร์ปตัวเองไปหาพระพันวษาได้ทำไมไม่วาร์ปเอาธงพระราชทานอภัยโทษมาช่วยเหลือนางวันทองคือมันเป็นการเล่าแบบละครครับละครก็มีเทคนิคการเล่าเรื่องให้คนดูเนี่ยตื่นเต้นมีอารมณ์ร่วมแล้วก็ลุ้นกันไปพร้อมกับละครและเชื่อว่าฉากนี้ทุกคนลุ้นถูกต้องไหมครับแต่ในวรรณกรรมต้นฉบับนะครับก็มีการกล่าวถึงว่าพระวัยพอทราบว่าแม่จะตายแล้วก็ต้องการที่จะเข้าวังไปขอพระราชทานอภัยโทษแต่ขุนแผนก็เตือนไว้พระพันวษาเนี่ยทรงกริ้วอยู่นะต้องระวังด้วย
แล้วก็ในบทกลอนเนี่ยก็อธิบายว่าพระวัยเดินทางมาถึงวังแล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าเดินทางมาด้วยวิธีใดนะครับ แต่พอมาถึงวังก็พักสักครู่แล้วก็ร่ายมนต์สะกดนะครับเข้าไปหาพระพันวษาพระพันวษาก็เลยพระราชทานอภัยโทษด้วยความเอ็นดูนะครับแล้วก็บอกออกพระทัยน้ำบอกว่าให้เดินทางมากับพระวัยทีนี้พระวัยเนี่ยบอกว่าเอ้ยกลัวจะเดินทางไปไม่ทันงั้นก็ควบม้ามาเถอะนะครับซึ่งมันก็ตรงกับในละครกับในวรรณคดีคือควบม้ามา แต่พอควบม้ามาถึงลานประหารเนี่ยออกยายมราชตกใจคิดว่าเฮ้ย ควบม้ามาจากในวังเห็นธงมาแต่ไกลปุ๊บคิดว่าจะมาลงโทษตัวเองว่าทำไมไม่ประหารสักทีก็เลยประหารนางวันทองเลยกล่าวโดยสรุปครับเป็นการเล่าแบบละครอ่ะให้มันสนุกเกี่ยวกับพระพันวษาปลอมตัวมาเป็นสามัญชนแล้วก็แป๊บเดียวเข้าวังใส่ฉลองพระองค์ใส่มงกุฎแล้วมีคนบอกโอ๊ยตลกเวอร์เกินจริงไม่กี่วินาทีเองอะไรอ่ะทำไมเล่าแบบนี้คือการทำละครทำภาพยนตร์ครับมันจะมีเทคนิคการโกงห้วงเวลาเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาในการเล่าเรื่องนะครับไม่ฉะนั้นคุณคิดดูสิ ขุนช้างวันทองบ้านอยู่สุพรรณแต่พายเรือแป๊บเดียวเข้ากรุงศรีแล้วขุนแผนบ้านอยู่กาญจนบุรีควบมาแป๊บเดียวถึงกรุงศรีแล้วมันเป็นการโกงระยะเวลาโกงห้วงเวลาเพื่อย่นระยะเวลาในการเล่าเรื่องเขาทำกันทั่วโลกครับทีนี้พระพันวษาปลอมตัวมาทำไมเล่าแบบนี้ครับพระพันวษาเนี่ยท่านก็อยากจะมาสืบเสาะหาข้อมูลให้เห็นว่าเหตุบ้านการเมืองที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเนี่ยมันเป็นอย่างไรในคดีวันทองเนี่ยเพื่อที่จะใช้เป็นปัจจัยในการตัดสินใจนะครับนอกเหนือจากการที่พระสุริยงเทวีทูลแนะนำแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเหตุเป็นผลกันว่าพระพันวษาตอนหลังเปลี่ยน mindset แก้กฎหมายพระราชทานอภัยโทษนะครับก็ท่านก็จะได้ไม่ถูกว่าว่าล้าหลังว่าไม่ทันราษฎรอย่างที่พระสุริยงเทวีว่าด้วยนะครับแต่ว่าในวรรณคดีไม่ได้มีการกล่าวถึงฉากนี้นะครับเป็นการเสริมขึ้นมาเฉยๆครับจุดจบของนางวันทองฟันธงครับครูจิ๊บขอฟันธงว่าในวรรณคดีต้นฉบับขุนช้างขุนแผนกับในละครวันทองนั้นแตกต่างกันถ้าเป็นในวรรณคดีต้นฉบับนั้นนางวันทองตายครับถูกประหารบั่นคอตายแล้ววิญญาณกลายไปเป็นเปรตแต่ถ้าเป็นในละครวันทองช่องวันซึ่งดัดแปลงมาจากวรรณคดีต้นฉบับขุนช้างขุนแผนนั้นในละครนะนางวันทองไม่ตายครับแต่หลอกทุกคนว่าตายมีขุนแผนรู้คนเดียวแล้วก็มีกุมารทองกับหงพรายรู้ว่าไม่ตายเอาวันทองมาหลบซ่อนในถ้ำแล้วก็บวชชีพราหมณ์ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแตกต่างกันเป็นสิทธิ์ของละครที่เขาอาจจะทำเพื่อความบันเทิงเพื่อความดราม่าเพื่อความสนุกสนานทีนี้เล่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยครับเมื่อนางวันทองตายแล้วศพถูกฝังนะครับญาติมาไว้อาลัยเสร็จปุ๊บเนี่ยขุดศพขึ้นมาพระพันวษาพระราชทานให้จัดงานศพอย่างเอิกเกริกมีมหรสพมากมายครับแล้วถึงตอนเผาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเผาบนเชิงตะกอนพระวัยด้วยความรักแม่ เอาตัวเองเนี่ยไปนอนบนเชิงตะกอนรองรับศพแม่ครับ แล้วก็เผาแต่พระวัยไม่เป็นอะไรครับมีวิชาอาคมหลังจากนั้นก็บวชครับบวชให้แม่ ปุโรหิตถูกจับตัวไปไหนมีคนถามมามากมายในคอมเมนต์นะครับเมื่อวานถ้าใครได้ดูละครวันทองช่องวันจะมีฉากที่ปุโรหิตเนี่ยถูกจับตัวไปแต่ในละครก็ไม่ได้เฉลยว่าใครจะไปจับไปทำอะไรอธิบายแบบนี้นะครับลองนึกภาพตามนะครับในระหว่างที่ปุโรหิตถูกจับตัวเนี่ยจะมีฉากที่พระพันวษาออกมาว่าราชการแล้วก็เปลี่ยนตัวบทกฎหมายแล้วมีพราหมณ์ปุโรหิตคนใหม่ที่หนุ่มๆออกมาสนองนโยบายนั่นอนุมานหรือคาดเดาได้ว่าปุโรหิตคนเก่าเนี่ยถูกอุ้มไปแล้วใครอุ้มไปล่ะก็น่าจะเป็นคนที่มีอำนาจในรั้วในวังนั่นแหละหรือขุนน้ำขุนนางซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันกับปุโรหิตนะครับมารวมตัวกันจับปุโรหิตไป เพราะมองเห็นแล้วว่าปุโรหิตเนี่ยมีพฤติกรรมที่คัดค้านย้อนแย้งกับตัวบทกฎหมายของพระพันวษาที่จะตราออกมาใหม่นะครับพระพันวษาเนี่ยเปลี่ยน mindset และจะให้สิทธิสตรีจะให้บทบาทสตรีเพิ่มมากขึ้นนะครับมีความเป็นทันสมัยมากขึ้นและคนอนุรักษ์นิยมแบบเก่าๆแบบนี้ถ้าปล่อยให้อยู่ในที่ประชุมขุนนางเนี่ยตัวบทกฎหมายจะตราออกมาได้ไงมันก็เดินต่อไปไม่ได้ก็เลยต้องจับตัวปุโรหิตไปนะครับแต่มันก็สะใจคนดูดีนี่ใช่ไหมแต่ในวรรณคดีขุนช้างขุนแผนที่เป็นวรรณกรรมต้นฉบับไม่มีบทบาทของตัวละครปุโรหิตนะครับเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ทำไมเจ้ายอดศึกไม่ตอบโต้ทหารพม่าในกรณีที่มีข่าวว่าทหารพม่านั้นยิงอาวุธระเบิดเข้ามาในเขตดอยก่อวันซึ่งเป็นเขตกองกำลัง RCSS ของท่านเจ้ายอดศึกนะครับคืออธิบายแบบนี้นะครับว่าสถานการณ์การเมืองในเมียนมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการปะทะกันอยู่เนืองๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นระหว่างรัฐต่อรัฐหรือว่าภายในรัฐเดียวกันกลุ่มชาติพันธุ์กับกลุ่มชาติพันธุ์หรือกับรัฐบาลกลางทหารเมียนมาเองก็ดีมันมีการปะทะกันมาโดยตลอดทีนี้ในวิธีการดำเนินนโยบายของทางท่านเจ้ายอดศึกเนี่ยท่านเป็นสายเจรจาสายยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้กำลังแบบหุนหันพลันแล่นอะไรนะครับท่านก็เลยใช้วิธีในการเจรจาส่งจดหมายไปทวงถามหรือว่าหาข่าวก่อนอะหาความจริงก่อนว่าเหตุการณ์จริงๆนั้นมันเป็นอย่างไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยคนยิงเข้ามานั้นเป็นใครวัตถุประสงค์อะไรนะครับเป็น fake news หรือเปล่าความจริงเท็จเป็นอย่างไรนะครับท่านก็เลยใช้วิธีการเจรจาก่อนนะครับเพราะว่าท่านคงจะตระหนักดีว่าสถานการณ์การเมืองมันเปราะบางถ้าทำอะไรหุนหันพลันแล่นไปเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุการณ์บานปลายกันได้นะครับ